นี่บรรยากาศ จุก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 บรรยากาศเออ ภาพบรรยากาศรีวิวเพื่อน แต่รับชมบรรยากาศยามกลางคืนก็ ทุกคนก็มาออกกำลังกายทุกคนก็มาเที่ยวกัน บรรยากาศดีนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ยามค่ำคืนค่ำคืน สวยอ่ะ Standard Chartered ธนาคาร Standard Chartered ธนาคาร Standard Chartered นี่มันเป็นของสิงคโปร์หรือ Standard Chartered นี่เป็นของสิงคโปร์หรือ ฮะ
No, I'm saying you, you get
ยังไง
three of those.
เฮ็ด นี่บรรยากาศยามค่ำคืนค่ำคืน ไปตรงไหน ตรงนี้เหรอจ๊ะ บรรยากาศ ค่ำคืน ตรงไหนตรงไหน โอเคโอเคแล้วตรงไหนตรงไหน ไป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  โอ้ยของแบบว่า พื้นเขาสะอาดสะอาดมากเลย บรรยากาศยามค่ำคืนค่ำคืน ทุกคนก็มาเดินเล่น เออนี่ทำอะไรคะเนี่ย นั่งทำอะไรคะ ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าเลย ทำอะไรอยู่คะเนี่ย ฮัลโหล ทำไมคุณไม่ใส่เสื้อผ้าเลยคุณไม่หนาวหรือคะ ท่านเจ้าชาย ไม่หนาวหรือคะ ทำไมท่านยืนแก้ผ้าอยู่ อ๋อท่านไม่หนาวหรือ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล นี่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  บรรยากาศยามค่ำคืนค่ำคืน เริ่ม นี่คือ สิงคโปร์เมืองศิวิไลซ์ ปลื้ดดินแดน ดินแดนสิวิไล ติ๊ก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  อย่างครับคลืนค่ำคืน ติ๊ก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  นี่คือ ตึกสูงมาก คน ตึกสูงมาก อยู่ไหนเนี่ยจ๋าโดมเดิม And one nowhere just for ระวังระวัง
Docu Rhapsody is brought to you by Gardens by the Bay, and we hope that you have enjoyed the show.
没事，到时候擦掉点，说话擦不掉的。
说话的话，擦掉背景音乐不行。
有点我说的家。
没东西，
你家也没关系。
啊？哇！นี่ก็จะเป็น Power Dome นะคะ Power Dome สวยงามมากเลย นี่ นี่ก็จะเป็น Tower Dome ครั้งหนึ่งเราได้มาเยือน สวยเลย ดอกไม้เขาสวยมาก เขาปลูกดอกไม้คุณดู Going choo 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 choo
Wait, is that why they don't sell in the? That's why. They don't allow.